ข่าวเด่นรอบวันน็อตหลุดณวงน้ำชา นางิจังอาซอใหญ่ของวงน้ำชาเจ้าของฉายามนุษย์เก้าอี้ของทรินิตี้เกิดอาการน็อตหลุดกลางวงน้ำชาพร้อมประกาศลั่นตูทนไม่ไหวแล้วโว้ยพอกันทีงานบัดซบนี่ ลั่นเจ๊ขอไปพักจนกว่าจะอารมณ์ดีนะเชิญพวกพี่ๆดูแลตัวเองไปก็แล้วกันนะคะ ข่าวต่างประเทศ โหดกลับมาแล้วเรียกแกมาตอนหอดปัดข่าวลือที่ว่าตัวเองเสียชีวิตไปแล้วจนหมดสิ้นพร้อมกลับมาประจำการในเลดบอสแล้วแต่ก็ยังบ่นอุบอิบว่าคราวก่อนโดนยายกอริลล่าเล่นตูสนักเลยนี่หว่าทางด้านเซนเซโทคิวทอสพร้อมต้อนรับเพื่อนเก่าอย่างอบอุ่นยินดีต้อนรับเพื่อนรักตูพร้อมต้อนรับเองอย่างอบอุ่นเลย ข่าวสาธารณสุขเซนเซตาลายคาดว่าพักผ่อนไม่พอเซนเซชื่อดังนั้นเกิดอาการตาลายในระหว่างที่ท่านรองฮาซึมิกำลังเล่นตีแตงโมอยู่เจ้าตัวเกิดอาการตาลายกระทันหันเห็นแตงโมมี3ลูกด้านกองเซนเซอร์คนดังสายตรงมาหาเซนเซพร้อมทั้งตะโกนว่าคนลามกต้องโดนประหาร ส่วนผอ.โรงพยาบาลนั้นพร้อมให้บริการเสมอเพียงแค่ว่ารอบนี้อาจจะให้นอนยาวเพราะว่าคนไข้ถึงขั้นเกิดภาพหลอนเลยทีเดียว